สีดำดำ
มันคืออะไรลูก
มันคือแมงเห็นดำดำ
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ นั่งมันเป็นสีดำดำมาก
เป็นสีดำเหรอ มันตัวแค่ไหน มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ดำใหญ่
ไหนไหนแค่ไหนไหนทำมือให้แม่ดู
แค่นี้เอาเอาไป ช่วยไปจับเลย
เอาทิชชู่ไปจับเหรอ
อันดูกว่า
อ่ะงั้นบอลไปจับงั้นบอลไปจับ
บอลเป็นคนไปจับนะ ทำไมทำหน้าช็อกอ่ะ
โน่โน่แม่ไปจับ
บอลบอลจับให้หน่อย
แม่กินบอล
ฮะ อะไรนะ
แม่ไปจับนุ่น
บอลช่วยจับให้หน่อยครับ
อืมอืม
อย่างนั้นบอลพาแม่ไปได้ไหมอ่ะโอเคไป
ค่ะ
อ่ะเดินเดินนำเดินนำเลยอยู่ตรงไหนเร็วๆ ไม่ต้องอุ้มเดินเดินนำไปด้วยกัน
เอาสิ ก่อนจะไม่เสียที่
อยู่ตรงไหนคะ พาไปเลยค่ะ
ป๊าป๊าจุงบอลแบบ
ไหนไหนเอานำไปนำไปนำไปเลยครับ อยู่ตรงไหนครับ ชี้ดิ ไหนคะไหนคะ มันอยู่ตรงไหนคะ ไหน ไหนอะ
ดู
เห็นยัง
ตรงไหนคะ
ดำดำนั่นน่ะ
ชี้ให้หน่อยบอลชี้ให้หน่อย อยู่ตรงไหนคะ
อันนี้ ไปเลย
แม่บอกแม่ให้เอาไปทิ้ง
ไปชิม ไป ไปกินข้าวบ้าน บ้านแม่เก๋
ไป
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
เย้